บ้านหลังนี้บ่มีคนอยู่ดีแหละ เฮามา จูจีกัน2 ต่อ 2บ่
มันสิดีบ่ไอ้ไผ่พลอยว่าเข้าไปในห้องดีกว่า ย่านมีคนมาเห็นพลอยอาย
โอ้ยบ่มีดอกอยู่ไกลหมู่บ้านปานนี้
<laughs> ข้าขอขอบใจเจ้าทั้งสองหลายๆเด้อ ที่เฮ็ดให้ข้าได้หลุดออกจากตะเกียงวิเศษนี่ได้ ข้าขอตอบแทนเจ้าสามอย่าง เจ้าอยากได้อหยังว่ามาเลย
อีหลีบ่ครับท่าน เอ้ย ข้าสั้น ผมขอให้ผมมีเงินจัก100 ล้านได้ปะครับ
ได้เลย เดี๋ยวมืออื่นสิมีเงินโอนเข้าบัญชีเจ้า100 ล้านแน่นอน
อย่างที่สองพลอยอยากเป็นดารา มีชื่อเสียงโด่งดังได้บ่จ๊ะ
เลี้ยงจิ๊บจ้อย เดี๋ยวมืออื่นสิมีคนมาติดต่อเจ้าอยู่บ้านไปถ่ายหนังแน่นอน แล้วข้อที่สามล่ะมูเจ้าอยากได้หยังว่ามาโหลด
เขาสองคนพอใจในสิ่งที่ท่านให้มาแล้วครับ ข้าสั้นเขาขอมอบพรข้อที่3ให้กับท่านเลยครับ
ข้าอยู่ในตะเกียงวิเศษมาเป็นพันๆปีแล้ว ยังไม่เคยแตะต้องมายิงคนใดเลย ข้าขอยุ่งกับแฟนของเจ้า เจ้าสิว่าจังไดบักลา
พลอย เจ้าสิว่าจังไดเจ้าสิยอมบ่
แค่พลอยได้เป็นดาราพลอยก็ยอม
ไอ้ก็อยากได้เงินหลายล้าน ตกลงครับท่าน
โอเคนำมา อีนางน้อย เจ้ากับแฟนเจ้าน่ะอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
พลอยอายุ25จ้า แฟนพลอยอายุ30แล้ว
อายุเจ้าสองคนนี่ก็บ่แม่นน้อยๆแล้วเด้ บ่น่าโง่เชื่อเรื่องตะเกียงวิเศษเลย
ฮะ ลุงหลอกฟันหนูติ
เอา พลอย
กูระเบิดคำสิเว้า พวกสูก็โง่แท้
กรีนแมนของฝันจากฟ้า คือส่วนไรนาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย มีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่าย กรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้ กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน
แร่ธาตุบำรุงดินกรีนแมนและนาโนเอนไซม์กรีนแมนพืชผลแข็งแรงโตไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้ผลข้างเคียง
ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค